แบงค์ตอบกลับแฮ็คหลังโพสต์ยุบวงเพราะอยากดังเดี่ยว กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลขึ้นมาอีกครั้งหลังแฮกฐาปนาณบางช้างมือกีตาร์ของวง Clash ได้ออกมาโพสต์คลิปผ่านทาง Facebook แจ้งข่าวให้แฟนๆทราบว่าวันที่ 31 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมาเป็นวันสุดท้ายของปีและเป็นวันสุดท้ายของวง Clash ที่จะได้เล่นด้วยกันพร้อมกับมีการเปิดเผยว่าสาเหตุเพราะแบงค์อยากกลับไปออกโซโล่เดี่ยวจนเพื่อนๆคนอื่นเลยมาหาข้อตกลงร่วมกันว่าคงรอไม่ไหวทำเอาแฟนคลับช็อกกับประกาศไปตามๆกันและล่าสุดในไอจีของแบงค์ปรีติก็ได้ออกมาอัปเดตรูปภาพของตนเองตอนร้องเพลงพร้อมกับข้อความร่ายยาวถึงปมนี้ว่าขอชี้แจงและอธิบายดังนี้ครับจากข่าวที่ว่าแคลชยุบวงเพราะผมอยากกลับไปออกอัลบั้มเดี่ยวจริงเท็จเป็นอย่างไรอ่านอย่างละเอียดใต้โพสต์นี้ครับหลังจากกลับมารวมวงผมไม่เคยเสนอให้แคลชพักวงหรือยุบวงเลยปี 2561 หลังจากคอนเสิร์ต Clash Awake จบลงและทัวร์คอนเสิร์ตกันต่อสมาชิกบางท่านไม่มีเวลาเพียงพอที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตได้อย่างเต็มที่เพราะมีหน้าที่การงานส่วนตัวที่จะต้องรับผิดชอบพอสมควรซึ่งตรงนี้ผมก็เข้าใจเพราะช่วงที่แยกกันไปก่อนหน้านี้ทุกคนก็มีหนทางของตัวเองอย่างชัดเจนและบางสิ่งเปลี่ยนไปได้อยู่แล้วจึงมีการประชุมพูดคุยกันเรื่องวาระและระยะเวลาของวงปี 2562 ในที่ประชุมได้มีการเสนอกันว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนเปลี่ยนไปจึงสรุปว่าทางวงจะทัวร์ไปอีก2 ปีและพักวงไปหาแรงบันดาลใจและกลับมาใช้ชีวิตของตัวเองแล้วจึงค่อยกลับมารวมกันอีกครั้งเป็นวาระวาระไปซึ่งตรงนี้ผมก็เข้าใจอีกเพราะวงดนตรีก็ทำกันแบบนี้กันทั้งนั้นส่วนตัวผมเองได้บอกกับวงว่าผมได้ทั้งหมดจะพักวงดังว่าก็ได้หรือจะทัวร์ต่อยาวๆอีก 4-5 ปีก็ได้สรุปผลออกมาว่าคือพักวงนี่คือเหตุผลว่าทำไมสมาชิกทุกท่านจึงไม่ได้ต่อสัญญาศิลปินกับ GMM Grammy ที่หมดไปตั้งแต่กลางปี 2564 แล้วและเมื่อพงจะพักและไม่ต่อสัญญาตัวผมก็ต้องวางแผนงานส่วนตัวต่อไปเพราะผมมีอาชีพเป็นนักร้องและผมรักในอาชีพนี้ผมรักค่ายเพลงนี้และเป็นเรื่องธรรมดาในโลกของวงดนตรีทั่วโลกที่หลังวงพักสมาชิกก็มีวงรองหรือ side project ทำควบข้างกันไปส่วนคอนเสิร์ตใหญ่ครบรอบ 20 ปีที่เคยวางเอาไว้ณสนามกีฬาแห่งหนึ่งในวันที่ 4 ธันวาคม 2564 ก็ถูกเลื่อนออกไปเพราะว่าโควิดซึ่งวางแผนงานกันไว้หมดแล้วว่าจะกลับมาจัดในช่วงปลายปี 2565 ที่ผ่านมาก็ต้องงดไปเพราะทางวงปฏิเสธที่จะเล่นด้วยกันด้วยเหตุผลส่วนตัวต่างๆของแต่ละคนผมเคารพการตัดสินใจของสมาชิกทุกท่านเมื่อเติบใหญ่บางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปบ้างบางสิ่งยังอยู่ที่เดิมเป็นธรรมดาของมนุษย์ที่เติบโตมามีอัตราที่ไม่เหมือนกันสุดท้ายนี้ผมไม่โกรธอะไรพี่แฮกนะครับแค่งงเล็กน้อยว่าทำไมเขาถึงโพสต์พุ่งเป้ามาที่ผมแบบนั้น จากนี้ไปขอให้สมาชิกทุกในวงทุกท่าน โชคดีในเส้นทางที่ตัวเองต้องการและเหมาะสมกับตัวเองอย่างมีความสุข ยังไงก็ฝากติดตามทุกๆคนเหมือนเดิมนะ ขอบคุณแฟนเพลงที่ทำให้วงแคลชเดินทางมาได้อย่างยาวนาน รักทุกคนเสมอและตลอดไป จากนี้ไปผมจะเป็นปรีติอย่างเต็มตัว จนกว่าจะพบกันใหม่ครับ